ถึงเวลาพี่พลอยละ
เวลาเฉิดฉายนะ
ได้เสยได้เสย
ได้เสียว
อ๋อได้เสย
แล้วลองยิงลูกนี้ออกข้างไปข้างหลัง ข้ามมาทางซ้ายจับบอลสวยฮะแล้วให้ฝั่งหนึ่งไปเลย เรียกเพื่อนมาช่วยแล้ว แล้ว เล่นสั้นๆทางขวา แล้วลูกนี้สวยฮะจับแล้วยิงลูกนี้เข้าไปเลยฮะเรียบร้อยเลยฮะ
โว้
WeAreSG ขึ้นนำนะใช่ไหม
ใช่ครับพี่นำแล้วครับ
1-0รอดมาได้ฮะมาทางซ้าย แล้วมองเพื่อนแล้วคอส ไม่คอสนะ ยิงลูกนี้โอ้
ว้าว
โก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  เข้าไปเลยฮะสวยฮะ งดงามหยดย้อย
หยดยอ
หยดย้อยฮะ เดียวมาก่อนฮะเดีย86แล้วไปได้ด้วยฮะแล้วมีตัวรออยู่แล้วยังไงฮะลองยิงข้ามคานไปนิดเดียว เกือบจะเอาขึ้นนำได้ยังวะ เตะมุมของ86ค่ะ ดูข้ามมาแล้วมงติดกองหลังเตะสกัดไม่พ้นโอ้แล้วเข้าไปเลยฮะ
เฮ้ย ความขยัน
โอ้โห ขึ้นนำแล้วนะ2-1นะสำหรับ86นะ
ตอนนี้พี่เกมเราสั่งการแล้วต้องเร่งแล้วโยกข้ามมาลูกนี้แล้วได้หัวซ้ายปัดทิ้งไปก่อน แล้วทิ้งออกมายังได้อยู่ บุกต่อเนื่องครับพี่เป็นหกหลอกหนึ่งทียัดเข้าไปโอ้โหข้ามไปเยอะแล้ว คู่ต่อไปเหรอ หายมาขวา ข้างบนตวัดทีเดียวไหม แล้วบังแข็งแกร่งนะลูกนี้
เป็นไร
แล้วหลุดมาพี่เกมเฮ้ยพี่เกมยิงแล้วเรียบร้อยโอเค
สลัน ทำอะไรสลัน
เป็น3-1นะโอ้โหจังหวะนี้
เจ็บป่ะนั่น
เล่นสั้นๆนะเข้าตรงกลางตรงกลางเอาโดนตัดฮะตรงนี้โดนตัดเลยแล้วยังไงฮะ มองหาเพื่อนแล้วเอ้า สะดุดขากันล้มไปนิดนึงนะเอาหมดเวลาเลย ลง สีเหลือง86นะเอาชนะไปได้2-1